เตรียมตัวกันถึงไหนแล้ว เพราะว่ามันใกล้สอบกันแล้วนะคะทุกคน ปีนี้เป็นปีทองแห่งการสอบจริงๆ อัตราว่างสูงมาก แล้วไปดูนะคะ ท้องถิ่นนะคะว่างเป็นหมื่น แล้วมีบางเอก บางวิชาเอกที่เป็นครูผู้ช่วยนะ มันมีวิชาเอกที่เขาไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูด้วยเป็นสิบเลยนะสิบสาขาเลยนะ ลองไปดูนะ ใครที่แบบว่าอยากเข้าสู่วงการครูเนี่ย ก่อนอื่นคุณไปเป็นครูผู้ช่วยก่อน ทางเข้าทางท้องเข้าทางท้องถิ่นเลย ง่ายแล้ว เพราะว่ามันมันสอบแบบไอ้โดยเฉพาะสิบวิชาเอกอะที่เขาไม่ต้องมีใบประกอบก็ได้อะเพื่อเป็นแล้วก็ค่อยไปสอบไปเรียนเพิ่มแล้วก็สอบเอาใบประกอบวิชาชีพครูอะไรเนี้ยคือแนะนำนะคะ แต่ว่ามันมีตำแหน่งอื่นอีกเยอะเลยนะคะ เป็นหมื่นนะที่ที่มีข่าวว่าจะสอบท้องถิ่นเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็สอบสอสปิดรับสมัครไปแล้วใช่ไหมล่าสุด แต่ยังไม่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ คุณต้องเตรียมได้แล้ว เตรียมได้แล้ว ตอนนี้ไม่เตรียมไม่จะเตรียมตอนไหนแล้วค่ะ อย่ารอช้านะคะ คนอื่นเขาไปถึงไหนแล้วไม่รู้นะคะ เราต้องพร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลยนะ อย่าคิดว่าเอ้ยยังไม่ประกาศรายชื่อฉันไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ท้องถิ่นเหมือนกัน นะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขายังไม่ประกาศฉันไม่อ่านอะไรเงี้ย คุณไปหาอ่านได้เลยค่ะ ไปหาเปิดประกาศรับสมัครปีก่อนๆมาดูเลยว่าเขาสอบเนื้อหาไหน แล้วคุณอ่านเตรียมไว้เลย ไม่ต้องรอให้เขาประกาศนะคะ เออ มันต้องเตรียมความพร้อมเลยนะคะ แล้วก็สอบครูผู้ช่วยอ่ะสอบก็เตรียมเลยนะคะ ยังไม่ประกาศก็จริง แต่ว่าปีหน้าเนี่ยก็จะประกาศแน่นอนอยู่แล้วนะคะ กรณีพิเศษก็เช่นเดียวกัน เตรียมยังไงเทคนิคอะไรยังไงเข้ามาติดตามได้ที่ TikTok แล้วก็มี YouTube ด้วย แล้วก็ ไอ จี นะคะ แล้วก็เพจ Kru Preeya นะคะ ผู้สร้างครูชื่อเดียวกันนะคะ คุณสะดวกช่องทางไหนก็ไปติดตามช่องทางนั้นได้เลย มันมีเทคนิคให้คุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สอบผู้บริหาร ปีนี้เป็นปีทองของผู้บริหารจริงๆนะคะ ตำแหน่งผู้อำนวยการนะคะ ว่างเป็น สองพัน นะ น่าจะประมาณเป็น สองพัน กว่าอัตราเลยนะคะ แล้วก็ รองผู้อำนวยการก็เดี๋ยวก็จะขึ้นไปเป็นผู้อำนวยการหมดแล้วอ่ะ ก็คงจะเรียกเยอะอีกแน่ๆนะ สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจก็คือคุณเองนะคะ ก็เหมือนกับสิ่งต่างๆที่รองได้ให้ข้อคิดให้ ให้เทคนิคอะไรต่างๆเนี่ย คุณได้ไปมันดีดีดิบดีการไปติวมาก็ดีดีเนื้อหาดีหมดทุกสิ่งหนังสือดีทุกสิ่งนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะทำไหมคุณจะอ่านไหมคุณจะทำตามเทคนิคที่รองบอกไปไหมแล้วทำได้แค่ไหนไม่ใช่ทำได้แค่ทำได้ทำวันนี้ทำได้อีกสองวันทำไม่ได้พรุ่งนี้ทำแล้วก็หายไปเลยไปจะปีท้ายตอนแบบอาทิตย์สุดท้ายหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่ได้แหละมันไม่ได้มันคือต้องสม่ำเสมออันนี้ก็คืออยู่ที่เดิมค่ะรู้เลยว่าต้องอยู่ที่เดิมแน่นอนประกาศไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าให้เขาเรียกว่าอะไร ให้ชะลอไว้ก่อนเพราะว่าเขาเรียกบัญชีที่เหลือไปก่อนนะพอชะลอปุ๊บ ก็เลยเงียบไปสักพักหนึ่งแต่ไอ้ความเงียบอ่ะคุณ คุณอย่าไปเชื่อเขาเขาเรียกว่าอะไรอะ คลื่นอยู่ใต้น้ำอยู่ดีประกาศเลย ชัวร์นะคะเพราะว่าเขาประกาศคุณสมบัติ มานานแล้วประกาศคุณสมบัติของคนที่จะสอบรองได้สอบผอได้ประกาศนานแล้วดังนั้นอ่ะ ไม่ยากเลยอยู่ดีประกาศปุ๊บโครมคุณเตรียมตัวไม่ทันแน่นอนนะคะน่าจะสอบประมาณช่วงต้นปีนี้แน่นอนนะคะอืมรองผู้อำนวยการกับผู้อำนวยการเนี่ยคิดว่าน่าจะสอบ อาจจะสอบพร้อมกันหรือใกล้เคียงกันเลยนะคะก็เนื้อหาคล้ายกันในการสอบแล้วก็เนื้อหาคล้ายกันเลยนะคะแล้วก็การเตรียมเล่มภาคขอภาคคออะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะคะผู้บริหารเนี่ยมันมันจะแตกต่างจากสอบ ราชการอื่นๆที่เป็นราชการ ทั่วไปที่เป็นเริ่มรับนะคะเพราะว่าผู้บริหารมันก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งดังนั้นอ่ะมันมีการเตรียมรูปเล่มด้วยนะคะภาคขอทำเป็นรูปเล่มค่ะภาคคอก็ทำเป็นรูปเล่มนะคะตอนแรกเราเองก็ไม่รู้อ่ะมาแบบ มาแบบงงๆที่แบบว่าเฮ้ยเขามีอย่างนี้ด้วยเหรอแล้วแบบไอเราก็คิดว่าอ่านหนังสืออย่างเดียวเนาะแล้วก็สอบได้แล้วคือได้เลยโอ้โห เตรียมแทบไม่ทันนะคะคือไม่มีประสบการณ์เลยแล้วก็แบบงมกว่าจะเสร็จนะคะแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ได้มาเป็นรองผู้อำนวยการยืนอยู่ตรงนี้